สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อขอเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ จะมาแนะนำ ต้นไม้ นะครับ ซึ่งเป็น สมุนไพร เหมือนกันนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ชื่อว่า ต้นแคนา ต้นแคนาขาวนะครับ จะมีดอกสีขาวนะครับ ครับจะมีดอกสีขาวอย่างนี้ครับ แต่ช่วงนี้พอดีมาถ่าย อดีต ในช่วงที่ดอกไม่ค่อยมีแล้วครับ ดอก ดอกจะ ไม่ค่อยออกแล้วครับ วันนี้อากาศอึมครึมนะครับ ไม่ชัดนะครับขอโทษด้วยครับ ภาพคลิปอาจจะไม่ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ดอกก็ไม่ค่อยมี บนต้นนะครับ ดอกน้อยแล้วครับ ก็ขอถ่าย ให้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกดอกที่หล่นลงมาร่วงลงมานะครับแต่เป็นดอกสีขาวนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ ดอกเยอะๆนะครับ บนต้นดอกจะสวยนะครับ ดอกจะสวย ดอกแคนาขาวนะครับ รับประทานนะครับ ดอกก็นำมารับประทาน ดอกก็นำมารับประทานกับน้ำพริกหรือเอามาแกง อ่อมก็ได้นะครับ จะมีรสขมนิดหน่อยนะครับ เป็นสมุนไพรเป็นยานะครับ อันนี้ชื่อว่าต้นแคนา ขาวนะครับต้นแคนาขาว ครับอันนี้ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ ไม่ค่อยเห็นดอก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 ไม่เห็นบนต้นไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่า มันช่วงนี้ดอกไม่ค่อยมีแล้วครับ ครับเป็นสมุนไพรครับเป็นสมุนไพร จะช่วยนะครับ ช่วยบำรุงโลหิตนะครับ ช่วยบำรุงโลหิต บำรุงเลือดนะครับ อันนี้จะใช้ ใช้รากนะครับ ใช้ราก ขุดมาแล้วก็มาต้มนะครับบำรุงเลือดนะครับ ใช้ราก แก้แก้ปวดประสาทนะครับ ปวดประสาทนะครับ อันนี้ใช้ ใช้เมล็ดนะครับ ใช้เมล็ด ใช้เมล็ด ใช้เมล็ดมามาต้มนะครับใช้เมล็ดมาต้ม นะครับ จะแก้ปวดประสาท นะครับใช้ต้มรับประทาน น้ำนะครับ ใช้เม็ดเมล็ดนะครับนำมาต้มรับประทานน้ำนะครับ แก้ปวดประสาทครับ และส่วนส่วนดอกนี่ก็กินกินรับประทานเป็นเป็นผักจิ้มหรือผักแกงก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับจะมีรสขมนิดหน่อยนะครับ สำหรับดอกนี้นะครับสำหรับดอกนี้ก็จะช่วยในด้าน ก็จะช่วยในด้านช่วย ในด้าน ให้ให้หลับสบายนะครับจะช่วยให้หลับนะครับให้หลับดีนะครับ ให้หลับดีหลับลึกนะครับสำหรับดอกนะครับ สำหรับดอก ดอกนี้โดยมากเขาจะเอ่อ รับประทานเป็นประจำอยู่แล้วครับ เวลา เวลาออกดอกนะ เอามาแกงหรือเอามากินกับน้ำพริกนะครับ ต้มนะครับ หรือแก้ไข้หัวลมนะครับแก้ไข้หัวลม ไข้น้อยๆไข้นิดหน่อยนะครับแก้ไข้หัวลมไข้น้อยๆไข้นิดหน่อยนะครับ ไข้หัวลมไข้น้อยไข้นิดหน่อยนะครับ ครับสำหรับดอก จะช่วยได้นะครับ ส่วนใบนะครับส่วนใบ ส่วนใบให้นำมาต้มนะครับนำมาต้มบ้วนปากนะฆ่าฆ่าเชื้อโรคดับกลิ่นปากนะครับ ส่วนใบก็ให้นำมาต้มบ้วนปากนะครับ ฆ่าเชื้อโรคในปากนะครับดับกลิ่นปากด้วยนะครับสำหรับใบนะครับ แล้วก็เปลือกนะครับเปลือก เปลือกของต้นนะครับ เปลือกของต้น ใช้ต้มนะครับ ใช้ต้มต้มรับประทานนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ ครับอันนี้ช่วยได้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดี